ดูคอนโด อ่ะดูไม่ได้เหรอ มันต้องไปต้อง
สาวๆจะไปไหนกันเนี่ยสาวๆ
ไปกินข้าวฟรีค่ะ
ไปกินไปกินของฟรี
ของฟรีเราชอบค่ะ
ซอยอารี เป็นร้านชาบูค่ะ วันนี้มาทานมื้อเที่ยงกันน้องๆจะอยู่ถนนพหลโยธินซอยเจ็ดนะคะเลี้ยวเข้าซอยมาร้านจะอยู่ที่อารีซอยสามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเป็นบุฟเฟ่ต์ โอ้ทำไมมาไวอ่ะ อ๋อเหรอออกกล้องทำหน้าตาให้ดีๆหน่อยเดี๋ยว <laughs> ชื่อร้านอะไรนะร้านเพนกวินร้านเพนกวินชาบูชื่อร้านเพนกวินชาบูค่ะ อ่าเดี๋ยวพาเข้าไปดูในร้านกันเนาะ เป็นบุฟเฟ่ มีหลายราคาค่ะบุฟเฟ่มีหลายราคาก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟ มีหลายราคา เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในร้านกันนะคะชื่อร้านเดี๋ยวให้ดูร้าน location ร้านอีกทีหนึ่งเนาะ เนี่ย ชื่อร้านเพนกวินบุฟเฟ่ นะช่องทางการติดต่อที่ร้านนะคะ ตามนี้เลยตามนี้เลยนะคะ อันนี้จะมีเบอร์โทรที่ร้านให้ จอดรถได้ที่บ้านยศวดี ค่ะตามนี้เลยนะคะจองโต๊ะ สาขาอารีเบอร์ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า เก้า แปด ห้า ห้า ห้าค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาที่ร้านกัน